แต่ว่าในช่วงนี้ก็พร้อมกันแล้วนะฮะไปพูดคุยกับพี่ๆนักวิเคราะห์ครูดูนะครับวันนี้ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับขออนุญาตวันนี้ใช้ซูมวันนี้ขับรถอยู่นะครับก็ขออนุญาตนิดหนึ่งตลาดหุ้นเนี่ยทั้งวันเลยนะฮะเล่นที่ระดับ1540เนี่ยเป็นลักษณะของเอาไม่อยู่นะครับลงมาเล่นถึงระดับที่ระดับ1535
ครับ ครับผม
1536ไปด้วยซ้ำไปแล้วพยายามที่จะเด้งปิดณขณะนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณสัก12 นาทีเนี่ยจะปิดเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะสามารถขึ้นไปที่ระดับ1545ได้เปล่านะฮะเพราะ1541ข้อน่าสังเกตอย่างหนึ่งคือปริมาณการซื้อขายครับ 36,000 ล้านวันนี้หุ้นทางที่ ASL เนี่ยมองไว้เนี่ยฮะจุดรับที่สำคัญ ASL มอง1535จุดต้าน1550นะครับ150ตัวหุ้นครับ AURAเป็นหุ้นเกี่ยวกับทองนะเทรนของทองมีในทิศทางค่อนข้างดีเพราะนั้น AURA เนี่ยขึ้นทดสอบแนวบนเนี่ยนะครับแนวบนเนี่ยจะทดสอบแนวต้านที่ระดับประมาณ18บาท50สตางค์18บาท50สตางค์ส่วนจุดรับที่สำคัญเนี่ยถ้าหลุดต่ำกว่า18บาทไปมองที่17บาทครับอีกตัวหนึ่งนั้นเป็นหุ้นของตัว BA สายการบินนะครับแนวโน้มเป็นเทรนในทิศทางขาขึ้นหมด3เดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนท่องเที่ยวเนี่ยผมคิดว่า BA น่าสนใจสำหรับการลงทุนครับจุดรับที่สำคัญของ BA เนี่ยยืนอยู่ที่ระดับราคา16บาททำ Intrinsic Value ทำราคาเป้าหมายไว้อยู่ที่ประมาณ18บาทถึง20บาทจากการคือถ้าเอาเปรียบเทียบปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วแย่มีโควิด โควิดทำให้ตัวของอุตสาหกรรมแย่แต่ปีนี้ BA ตั้งแต่ไตรมาส1ที่ออกมาไตรมาส2ที่ออกมาดูแนวโน้มค่อนข้างดีถ้า พลิกใจที่เอา earning per share ครึ่งปีคูณกับทั้งปีคูณ2คือทั้งปีคูณกับ PE เนี่ยระดับราคาหุ้นจะอยู่ประมาณ20บาทเพราะนั้น BA เป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนหลังในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกายนธันวาครับดูจากราคาหุ้นเนี่ยวันนี้เนี่ยหุ้นที่มีลักษณะโดดเด่นนั้นไม่ว่าจะเป็นใน BDMS ที่ระดับราคา27บาท25ตังค์เนี่ยผมคิดว่าราคา27บาทเนี่ยนั่งดูนะฮะขณะนี้กำลังนั่งดูเพราะว่าวันเสาร์เนี่ย จะขึ้นงานสัมมนาเรื่องเกี่ยวกับตลาดใหม่เนี่ยนั่งดู BDMS เนี่ยราคานี้ราคาต่ำมากนะ27บาทไม่ค่อยได้เห็นเลยเป็นราคาโลเพราะนั้นผมเรียนกระชับเลยเพื่อนนักลงทุนครับที่ฟังรายการอยู่เนี่ยเพื่อนนักลงทุนที่ฟังข่าวหุ้นฟังรายการอยู่เนี่ย
ครับ
BDMS เนี่ยที่ระดับราคา27บาทไม่ได้แพงเลยครับและท่านสามารถไปขายได้ที่ระดับราคา29บาทราคา30บาทครับตัวที่2เป็นหุ้นที่เราเชียร์มานานแล้วแต่ราคาหุ้นก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วหยุดเชียร์กันไปแล้วบำรุงราษฎร์นะครับวันนี้ราคา266บาทดูราคาเป้าหมายของบำรุงราษฎร์เนี่ย280บาทนะครับเป็นหุ้นโรงพยาบาลตัวหนึ่ง ในกลุ่มของโรงพยาบาลเนี่ยในช่วงนี้ในช่วงหน้าฝนในช่วงต่อหน้าหนาวเนี่ยนะครับแล้วก็ฝนตกลงมากๆเนี่ยนะครับ จะมี เป็นภาวะอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มดีก็คืออุตสาหกรรมของโรงพยาบาล
อ
ลองจับตาดูนะครับในโรงพยาบาลน่าสนใจครับในขณะที่ราคาน้ำมันตัวเบนซ์เองตัว
ืม
WTI เองเนี่ยเบนซ์เองไม่ยอมลงกว่า90 เหรียญนะเพราะนั้นตัวพิเทพตัวไทยออยล์ตัวบางจากตรงกัน ดูค่อนข้างดีนะครับเพราะนั้นถอยรับมานะระดับราคาหุ้นอ่อนตัวเนี่ยน่าถอยรับน่าเก็บแล้วไปขายอีกทีหนึ่งประมาณสักช่วงเดือนผมดูราคาพี่เทพแล้วพี่เทพเมื่อราคาของปีที่แล้ววันที่11เดือน9ของปีที่แล้วนะฮะราคายืนอยู่ที่ระดับราคา165 บาทและวันนี้เนี่ยวันนี้พี่เทพก็ยืนราคา165 บาท ปีหนึ่งผ่านมาเนี่ยพี่เทพยืนราคาเดียวกันเลยณเดือน9ณเดือน9ณเดือน9ณวันเดียวกันเลยเนี่ยราคา165 บาทแต่พอปลายปีพอพฤศจิกา พี่เทพไป190 บาทผมคาดหวังว่าพี่เทพปีนี้จะไป190 บาทอย่างปีที่แล้วนะฮะเพราะว่าราคานี้เป็นราคาเดียวกันกับราคาเมื่อปีที่แล้วเลย AOT ครับเป็นหุ้นที่มีลักษณะการแกว่งงาน research ของทาง ASL เนี่ยมอง AOT ค่อนข้างโดดเด่นนะค่อนข้างที่จะเป็นตัว lead สำหรับการท่องเที่ยวก็ลองฝากไว้นะครับผมว่าวันนี้ตลาดแกว่งแต่ลักษณะการแกว่งเนี่ยก็เป็นการแกว่งที่ไม่ได้เกเรมากนักหุ้นที่มีตัวหนึ่งที่เป็น GPSC ที่เป็นลักษณะของการอ่อนตัวเนี่ยนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับตัว GPSC ก็สามารถที่จะยืนได้ในระดับหนึ่งละนะครับก็โอเคครับมีหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เป็นหุ้น JKN นะฮะที่ขึ้นมาที่ระดับบาท30 สตางค์ผมว่า ถ้าเล่นเก็งกำไรได้นะเล่นเก็งกำไรได้ถ้าฝาก JKN แล้วในแกงเก็งกำไรขึ้นไป2 บาทผมว่าราคาตรงนั้นก็เป้าหมายละอีกตัวหนึ่งนะขอฝากอีกตัวหนึ่งคือ XPG นะถ้าคุณเล่น JKN ในแง่ของการ ใช้เงิน300 ล้านเข้าไปในช่อง 18 ได้ก็ลองดูใน XPG ครับเงินดิจิตอลในปีหน้าไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะฮะแต่ดิจิตอลเนี่ยคงจะเกี่ยวข้องกันหลายหลายกลุ่มแบงก์จับตาดูไทยพาณิชย์กับอะไรนะกับตัวหนึ่งกลุ่มไทยแบงก์นะส่วนถ้าไม่ใช่กลุ่มแบงก์กลุ่มเป็นพวก leasing นะครับเป็นพวกไฟแนนซ์เนี่ย XPG ลองดูฮะลองตามดูขณะนี้เวลา 6:27 น.ละผมไม่ให้ถามแล้วผมไปละเดี๋ยวจะเหลือเวลา7 นาทีจะได้ไปเคาะหุ้นลาแล้วครับไว้เจอกันในวันพฤหัสครับสวัสดีครับผม
คร
ครับสวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ